กิจกรรมโครงการจัดเก็บขยะและวัชพืชเพื่อเปิดทางน้ำไหล คูระบายน้ำริมถนนวิภาวดีรังสิตเป็นโครงการแห่งความร่วมมือระหว่างสำนักการระบายน้ำและกลุ่มกรุงเทพกลางทั้งเก้าเขตที่ของกรุงเทพมหานครขอขอบคุณท่านปลัดกรุงเทพมหานครที่
เรามาร่วมกันดำเนินการในบริเวณคูริมถนนวิภาวดีรังสิตซึ่งมีความยาวถึง สี่พันแปดร้อย กว่าเมตรนะคะที่กินหลายพื้นที่แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ทำถึงขนาด สี่พันแปดร้อย กว่าใช่ไหมคะเอาเก็บไว้มั่งทำสัก สองพัน พอให้ ข้าราชการ และบุคลากรของกรุงเทพมหานครซึ่งมีไม่ถึงแสนเนี่ยนะคะ จะดูแลให้มันกริบหมดเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเราก็มีหน้าที่มากมายหลายอย่างนะคะเพราะนั้นถ้าหากว่าทุกคนได้ร่วมไม้ร่วมมือแม้กระทั่งในวันหยุดวันเสาร์ขณะนี้เราทำเรื่องเปิดทางน้ำไหล วันอาทิตย์เราก็ทำเรื่องถนนเมืองสวรรค์ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็หวังกำจัดวัชพืชเปิดคูคลองทางน้ำไหลนะคะณ บริเวณริมถนนวิภาวดีรังสิตจนกระทั่ง
ชนม้าหน่อยครับ